คำขอบคุณที่ทรงพลัง คุณพูดทุกวัน ขอบคุณเงิน เงินจะยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่าย ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นทุกวันอย่างสบายสบาย ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันขยับตัวนิดขยับตัวหน่อย ก็ได้เงินมาแบบง่ายๆ ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอยู่ในกระเป๋าของฉันอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีไอเดียเงินล้าน หาเงินได้ในทุกๆวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน และเงินพยายามมาหาฉันทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันเศรษฐกิจดีตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันมีจิตวิญญาณมหาเศรษฐี ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว มั่นคง ยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันใช้พรสวรรค์อันเลอค่า แปลเป็นทรัพย์ได้อย่างมหาศาล ขอบคุณไอเดียเงินล้านของฉันที่สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันประสบความสำเร็จในการหาเงินอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก เงินทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ เพราะฉันมี mindset ทางการเงินที่ถูกต้อง ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์และมีเคมีตรงกับความร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันรวยอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณที่ฉันเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงเสียงจริง ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสุข ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวยยิ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ยิ่งเจอกัลยาณมิตร ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ยิ่งพบมิตรภาพที่จริงใจ ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ฉันยิ่งมีคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างเบิกบาน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยรุ่งเรืองอย่างอัตโนมัติ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยง่ายราวปาฏิหาริย์ ขอบคุณที่ฉันสนุกสนานกับความร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยเหนือจินตนาการ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยยาวนานตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ยิ่งเข้าใจสัจธรรม ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ยิ่งเข้าถึงความสุขสงบที่แท้จริง ขอบคุณที่ฉันยิ่งรวย ฉันยิ่งมีความสุข เมื่อมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวย ขอบคุณเมื่อฉันยิ่งยิ้ม ฉันก็ยิ่งรวย ขอบคุณเมื่อฉันยิ่งหัวเราะ ฉันก็ยิ่งรวย ขอบคุณที่ฉันปรารถนาดีต่อผู้คน ฉันก็ยิ่งร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันเป็นคนร่ำรวยที่มีคุณธรรม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนร่ำรวยที่เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลัง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยระดับตำนาน ขอบคุณที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ที่ฉันมั่งคั่งทุกด้าน ทั้งด้านการเงินและด้านประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงิน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ